สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับความชัดเจนของเราก็คือเตรียมส่งพร้อมกันเลย 3 คันนะครับ วันนี้ผมไม่สามารถว่าจะรีวิวให้ดูได้ทีละคันนะครับ ขออภัยด้วย เอาเป็นว่าเจ้าของรถ 3 คันนี้ดูพร้อมกันไปเลยแล้วกันนะครับ ว่าคันพวกวันนี้จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็เช็คดูน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง 3 คันเลย มีตั้งแต่ vigo คันนี้นะครับ 2.5 ตัว J นะครับ ปี 07 เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าทางด้าน จังหวัดจันทบุรีนะครับ พี่เขาทำงานจีรนัยพลอยนะครับ เป็น พี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงนะครับ ขอบคุณมากๆ อนุมัติแล้วนะครับ อนุมัติแล้วเราจะไปส่งรถกัน เดี๋ยวผมจะโทรหาลูกค้านัดวันเวลากันนะครับ อันนี้อนุมัติแล้วนะครับ เตรียมส่งได้เลยนะครับ คือจะส่งมอบให้ลูกค้าในเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ Toyota Vigo Champ ก็อนุมัติแล้วโอนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว คันนี้เหลือนะครับ เหลือแค่เปลี่ยนล้อแม็กให้นะครับ ตอนนี้ใส่ล้อตัวนี้ไปโอนก่อนเฉยๆล้อแม็กกำลังทำสีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว จะเอาเข้ามาหลังจากนั้นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนนะครับ จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย วันนี้วันอังคารเดี๋ยวล้อแม็กใส่มานะครับ ผมจะเดินทางเข้าไปเอาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เอาล้อแม็กไปปัดเงาทำสีให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งมา เราก็ทำตามลูกค้านะครับ ที่ขอไว้นะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ เดี๋ยวผมพาดูทีละคันนะครับ ส่วนคันนี้ Toyota Commuter นะครับ VIP เต็ม คันนี้ก็ ลูกค้าทางด้านอำเภอโกสุมอนุมัติแล้วจะมารับรถคือวันพฤหัสบดีนะครับ ที่จะถึงนี้ผมก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่เราไม่สามารถจะยกคลิปขึ้นได้หมดนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าด้านล่างนะครับ ก็ดูแล้วก็จะเช็คดูน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับ ตัวนี้นะครับ วันนัดกระจกร้าวเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็ลูกค้าเงินดาวนะครับ ดาวแล้วอนุมัติแล้วเหมือนกันนะครับคันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็โอนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ ชุดโอนออกเรียบร้อย แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หมายถึงว่าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ แต่ทางร้านก็โอนเป็นผู้ครอบครองให้เรียบร้อย กรรมสิทธิ์อยู่ที่ธนาคาร แล้วชื่อลูกค้าเป็นผู้ถือครอบครองเรียบร้อยแล้ว ส่วนคันนี้ก็เหมือนกันลูกค้าก็เป็นชื่อผู้ครอบครองเรียบร้อยแล้วสำหรับ vigo ปี 2013 คันนี้นะครับ อันนี้รอแค่ใส่ล้อแม็กใหม่นะครับ ตอนนี้อันนี้ล้อเดิมล้อเก่านะครับ เราเอาใส่สำรองให้เพื่อจะเข้าทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนล้อแม็กที่เอาไปปัดเงาให้ลูกค้านะครับ มาดูคันแรกกันก่อนนะครับสำหรับคันแรกนะครับเป็น Toyota Vigo 2.5 ตัว J นะครับคันนี้ นิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่ธนยศจะเดินทางไปส่งมอบที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็เดี๋ยวผมจะโทรสอบถามนะครับว่าวันไหนคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับสีตีอาบนะครับคันนี้สีตีอาบเหมือนกันรีวิวให้ลูกค้าได้ดูแล้วนะครับแล้วก็ภายในนะครับนี่นะครับภายในสวยมากนะครับนี่ นะครับไม่มีลอกไม่มีอะไรชำรุดนะครับอันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเก็บรายละเอียดเรียบร้อยติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับเบาะคงเบาะแคบเรียบร้อยนะครับคันนี้ ตัวนี้หน้าเดิมท้ายเดิมหลังคา เดิมๆนะครับอันนี้ชัดเจนจริงนะครับคันนี้ก็จะไปที่จังหวัดจันทบุรีล้อแม็กก็ปัดเงาให้เรียบร้อยดุมแดงเรียบร้อยนะครับก็ใส่กันชนท้ายให้เรียบร้อยนะครับมีตกแต่งเรียบร้อยนะครับอันนี้ทุกอย่างนะครับ โลโก้วีโก้ตัวนี้หายนะครับขออภัยด้วยนะพี่ตัว V หาย นะครับก็เป็นยังไงก็ดูนะครับนี่ลูกค้าอนุมัติแล้วนะครับคันนี้ นี่นะครับล้อแม็กสวยมากนะครับผมบอกเลยว่าแม็กตัวนี้สวยมากนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับคันนี้จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหลังจากผมเอารถตู้ออกผมก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้านะครับคันนี้ อันนี้เสร็จแล้วนะครับนี่เห็นไหมนะครับ อ๋อลืมใส่คลิปลืมใส่ช่องนี้ให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเราใส่ให้ตัวนี้เป็นไงมีกล้องด้วยมีกล้องแถมตัวนี้มันมีกล้องมานะครับกล้องมากับรถเราก็ไม่ถอดออกนะครับให้ลูกค้าไปเลยนะครับสำหรับคันไหนมีกล้องติดมาเราก็ไม่ถอดออกนะครับ ก็คือให้ลูกค้าไปเลยนะครับได้ผลประโยชน์ให้ลูกค้าไปเลยนะครับมาดูคันที่2นะครับเป็นวีโก้ปี 2013 คันนี้แชมป์นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ข้อล้อแม็กนะครับดุมแดงตามคำขอนะครับเรียบร้อยนะครับดุมแดงเรียบร้อยตอนนี้เหลือติดฟิล์มให้เรียบร้อยเห็นไหมประหลอดสวยมากนะครับ ก็มีตำหนิอยู่แค่ตรงเดียวนะครับที่เคยทำตีเห็นมาก็ตรงเนี้ยนิดเดียวเนี่ยนี่นิดเดียวนิดเดียว ตรงเนี้ยนิดเดียว <laughs> ที่สีมันกระเด็นออกนิดนึงนิดเดียวมองไม่เห็นนะครับเนี่ย ถ้าในนี้ก็แทบจะไม่เห็นเลยก็คือมันมีนิดเดียวแค่นั้นนอกนั้นก็ไม่มีตำหนินะครับก็ถือว่าสวยโอเคเลยนะครับไม่มีนะครับอันนี้ ภายในนะครับเป็นไงนะครับสวยมากนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราเอาคืนเอาไปให้ลูกค้าด้วยนะครับปลั๊กพร้อมกับปลั๊กไฟนะครับอันนี้เป็นจอ Android ลูกค้าสั่งติดนะครับสั่งติดในราคา 3,000 บาทนะครับให้เล่นดูหนังฟังเพลง YouTube ได้ทุกอย่างอันนี้ลูกค้าย้ำนะครับอันนี้ลูกค้าจ่ายเงินเองนะครับเนี่ยลูกค้าสั่งนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับเอาไปใช้เล่นเครื่องเล่น CD วิทยุ CD อะไรได้หมดเหมือนเดิมนะครับยังใช้ได้เอาไว้ต่อรถ ไว้วิ่งรถเก่าๆนะครับที่บ้านเราก็เอาไว้ใช้ได้นะครับฟังเพลงดูหนังได้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับคันนี้แคปเบาะแคปมีนะครับเดี๋ยวเอาเข้ามาใส่ให้ไม่ขาดไม่ชำรุดแน่นอนแต่ตอนนี้จะเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับรถเคยทำสีมานะครับแต่ก็น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนกระจกเดิมทุกบานนะครับอันนี้ภายในถือว่าสวยโอเคเลยพร้อมนะครับเนี่ยพร้อมเลยนะครับคันนี้โทนสีครีมสวยๆเลยนะครับ แล้วก็แม็กไลเนอร์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ดูนะครับแม็กไลเนอร์เรียบร้อยมากนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ สวยเลยนะครับนี่ คันนี้ นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกนะครับ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักนะครับ ไม่มีรอยแตกง่านะครับ ความเงางามดูนะครับคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ดูเลยนะครับ ความเงางามไม่ได้ล้างยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับ นี่ก็คือถ้าใส่ล้อแม็กสีชาตัวนั้นเข้าไปรับรองสวยกว่าเดิม 100% ยิ่งใส่ล้อแม็กใหม่นะครับ ยิ่งแม็กแต่งด้วยยิ่งสวยนะครับ ส่วนมือเปิดตัวนี้เดี๋ยวเราใส่ดูให้นะครับ ว่ามันอยู่ไหนนะเดี๋ยวผมยังไม่ได้เอามาใส่ให้ เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ ตัวนี้ ตัวฝาครอบเปิดนะครับ ตัวของ vigo ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับคันนี้ไม่วิ่งน้อยจริงนะครับ100,000เนี่ย20,000 กิโลนะครับคันนี้โอเคเลยนะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมาก ผมบอกได้เลย การันตีได้เลยว่าเครื่องดังนิ่มมาก แล้วรถเจ้าของแค่2คนเองนะครับ2มือไม่เยอะเลยนะครับ เจ้าของเนี่ยใช้งานทนุถนอมมากคันนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับคันนี้ ภายด้านข้างเนี่ยสวยเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ดูเดี๋ยวดูช่วงล่างไปด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูไปพร้อมๆกันทั้ง2คันเลยนะครับ เราไม่ก็นั่น ส่วนคันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันอยู่นะครับ ผมจะให้ดูครับ เป็นไงนะครับ สวยๆนะครับคันนี้ อันนี้ก็นะครับเห็นไหมครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เปิดดูไฟหน่อย เนี่ยเป็นไงเป็นไงนะครับใครอยากได้รถตู้แต่ง VIP แบบนี้ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ มีมาแน่นอนเนี่ย อันนี้คือรถตู้นะครับคันนี้ 590,000นะครับ ลูกค้าจบไปที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตอนนี้นะครับคันนี้ปี 2014 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่อง 3.0 เครื่องสวยๆเลยเห็นไหมนี่นะครับรถคันนี้สวยจริงการันตีได้นะครับ ดีใจกับลูกค้าด้วยนะครับ อนุมัติแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูช่วงล่างคันนี้กันก่อนนะครับ ช่วงล่างคันนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้ให้เห็นช่วงล่างกันก่อนว่ามีน้ำมันเครื่องซึมไหมนะครับ อันนี้ไม่มีซึมแน่นอน 100% เดี๋ยวรอคิวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกันเลยนะครับ ก็มาเลยนะครับคันที่2เปลี่ยนถ่ายจริงไหมครับ เปลี่ยนถ่ายให้จริง ๆ นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายจริง ๆนะครับ ดูนะครับโช้คหน้าสภาพสวยนะโช้คหน้าไม่มีซึมนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ไม่มีการชนเป่าแก๊สมานะครับ เรียบร้อยหมดนะครับ อันนี้เดิมๆอยู่นะครับ โอเคนะครับ ปึ๊บนะครับผ้าเบรกนะครับ เหลือเต็มนะครับผ้าเบรกเหลือเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับคันนี้ผ้าเบรกยังเหลือเยอะนะครับ ยังใช้ได้อีกนานนะครับก็ตามที่เลยนะครับ ตัวด้านล่างคานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ โช้คก็ไม่มีซึมนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปการล้างอัดฉีดนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีล้างอัดฉีดนะครับ ดูด้านล่างใต้ท้องนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีซึมนะครับ ซีลคอหลังไม่มีรั่วนะครับ ตัวนี้คัสซีสวยนะครับดำดีมากเลยนะครับคันนี้เห็นไหมครับ ไม่มีผุนะครับ น้ำมันแท่นกงแท่นเกียร์ก็ไม่มีซึมนะครับคันนี้เหมือนกันทุกคันนะครับคัสซีสวยผมบอกได้เลยนะครับคันนี้นะครับมีการเดี๋ยวทำพ่นดำด้านกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำให้นะครับเพื่อก่อนไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับตัวนี้นะครับไม่มีซึมทั้งสองฝั่งนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับยางอะไหล่มีพร้อมนะครับ ยางอะไหล่มีพร้อมเดี๋ยวเอาลงทำความสะอาดให้ปลายท่อนะครับมีใส่ปลายท่อตัวนี้ให้ด้วยนะครับพอดีเลยนะครับอันนี้นะครับปลายท่อ นะครับท่อเดิมนะครับท่อเดิมแค่ใส่ปลาย ไทเทให้นะครับนิดนึงครับเจ้าของเดิมใส่มานะครับกันชนเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างนะครับลงตัวเท่าเดิมนะครับดูมแดงเรียบร้อยคัสซีไม่มีผุนะครับไม่มีผุนะครับคัสซีไม่มีผุเลยนะครับคันนี้เรียบร้อยหมดเลยนะครับเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้ลูกค้านะครับเช็คให้นะครับคันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ก็ผมปล่อยน้ำมันเครื่องคันนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอาเข้าคันนี้เข้าดริฟต่อเลยนะครับก็ฝากทุกคนนะครับคอย ช่วยดูแลนะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับทางร้านหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์จะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตนะครับมีบางเคสนะครับที่ยกตัวอย่างมา ลูกค้ารอไม่ได้ก็ยกเลิกเคสไปก็มีนะครับก็คือถ้าลูกค้าติดเครดิตนะครับขอย้ำเลยนะถ้าใครมาเซ็นรถอยู่ที่กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์สำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตอย่างน้อยๆต้อง3อาทิตย์ถึงจะรู้ผลว่าอนุมัติไม่อนุมัตินะครับ เพราะลูกค้าติดเครดิตคือไม่เหมือนกับลูกค้าประเภทที่ว่าเครดิตใสเครดิตดี คือพวกประมาณที่ว่าลูกค้าเครดิตดีเครดิตใสเนี่ย จะไม่เกิน3วัน4วันอนุมัติแน่นอน 100% ถ้าหลังจากที่ได้เซ็นไฟแนนซ์ไปแล้วนะครับก็อนุมัตินะครับตามเงื่อนไขของธนาคารนะครับแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอนุมัติมาแล้วต้องได้เพิ่มดาวอย่างคันนี้อนุมัติแล้วลูกค้าได้เพิ่มดาวลูกค้าก็เพิ่มดาวจบ บางเคสลูกค้าได้ขอคนค้ำเพิ่มก็มีนะครับหมายถึงว่าเป็นเคสของธนาคารสำหรับลูกค้าที่ไม่ติดนะครับก็คนค้ำเพิ่มก็คือผัวเมียซื้อร่วมกันได้นะครับก็เอาผัวเมียนะครับอันนั้นสำหรับลูกค้าไม่ติดเครดิตแต่สำหรับลูกค้าติดเครดิตนะครับต้องถามว่าต้องใจเย็นๆนะครับถ้าลูกค้ารีบร้อน ก็ไม่สามารถที่จะอนุมัติให้ได้ถ้าเราอนุมัติได้เราอนุมัติแล้วแต่ต้องขึ้นอยู่กับไฟแนนซ์นะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิตมีไฟแนนซ์รองรับแต่ต้องใจเย็นๆก็ประมาณ2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์อย่างต่ำนะครับ ก็คือถึงจะอนุมัตินะครับอย่างคันนี้อาทิตย์เดียวอนุมัตินะครับลูกค้าไม่ติดแฟนผู้ชายติดนะครับผู้หญิงไม่ติดเลยเอาเป็นพี่ผู้หญิงซื้อก็อนุมัติเรียบร้อยนะครับคันนี้ ก็ลูกค้าดีนะครับซื้อคนเดียวจบอันนี้ก็ลูกค้าดีนะครับเครดิตดี พี่ คันนี้ไม่ได้มาดูรถนะครับอยู่ FC อยู่ที่ไต้หวันนะครับให้แม่ที่บ้านเซ็นให้ก็วัน ไม่เกิน3วันนะครับที่ลูกไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านแล้วก็ นับไปเลยหลังจากที่เซ็นไฟแนนซ์แล้ว3วันหรือ4วันอนุมัติแน่นอนอย่างคันนี้อนุมัติเลยแล้วก็วันศุกร์นี้ครับจะเดินทางไปส่งมอบให้นะครับวันนี้ขอเคลียร์รถให้เสร็จเลยนะครับแล้วก็ล้างรถล้างอัดฉีดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยรอส่งมอบได้เลยนะครับคันนี้ ค่ะตอนนี้ก็มีอนุมัติเริ่มทยอยอนุมัติมาแล้วนะครับสำหรับบางคันที่เซ็นไฟแนนซ์นะครับ ตอนนี้ก็ ลองตรวจสอบหน้างานขอโทษด้วยตรวจสอบหน้างานก็มีนะครับตอนนี้ก็เซ็นไปแล้วนะครับเครดิตต่างๆนะครับฝากกดติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยนะครับรีวิวแบบชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับแล้วก็บอกทุกความจริงให้ลูกค้าได้ทราบนะครับขอบคุณนะครับคันนี้รุ่นนี้มีอีกนะครับมีตัวรุ่นนี้นะครับแต่เป็นกระจกไฟฟ้า 275,000 คันหนึ่งเดี๋ยวรอชมรีวิวได้วันนี้ตอนเย็นๆนะครับสำหรับคลิปนี้นิพนธ์ออโต้คาร์ขอบคุณลูกค้าจากประเทศไต้หวันนะครับที่อยู่ไทเปหรือไต้หวันเรานะครับคันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่ไว้ใจและเชื่อใจทางร้านหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ขอบคุณมากๆที่ไว้ใจนะครับให้ทางร้านเลือกทางร้านเราบริการให้นะครับเราก็จะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังนะครับอย่างที่ลูกค้าคาดหวังไว้นะครับส่วนรถตู้คอมพิวเตอร์ขอบคุณ FC จาก ที่อยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับเจ้าของโรงงานขนมจีนนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับมากับลูกชายมา3รอบนะครับกว่าตัดสินใจได้ว่าเอาคันนี้แหละไม่รอแล้วคันอื่นนะครับก็ขอบคุณมากๆอนุมัติแล้วนะครับ <coughs> คันนี้ก็ขอบคุณพี่นะครับที่รับงานเหมาจีรนัยพลอยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับที่ไว้ใจนะครับทางหจก.นิพนธ์หจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นิพนธ์ออโต้คาร์ขอบคุณมากๆเดี๋ยวเราไปส่งมอบให้ถึงบ้านนะครับขอบคุณมากนะครับพี่เขาบอกว่าไปดูที่อื่นแล้วนะครับ ก็จัดไม่ได้นะครับเหมือนที่นี่นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ไว้ใจเรานะครับเราก็จะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังนะครับแล้วก็รออนุมัติอีกก็มี Isuzu D-Max สีขาวนะครับแล้วก็ Vigo Isuzu D-Max สีเทาอีก1คันเป็น2คันนะครับแล้วก็รอ Vigo นะครับ 2.5 ตัว G อีก1คันเพิ่งมาเซ็นเมื่อวานนี้ก็รอติดตามนะครับขอบคุณมากๆทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับเมื่อวานนี้ก็เข้ามาจอง1คันดาว 100,000 ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้นิพนธ์ออโต้คาร์สวัสดีครับ